ก่อนที่ท่านจะไปฟังดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ อาจารย์ขอฝากไว้ครับ ในเรื่องเกี่ยวกับการเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ แผ่นมงคลชะตาชีวิตคือการที่อาจารย์นะครับจะเขียนดวงชะตาชีวิตของคุณนะครับ ไว้ที่แผ่นนี้นะครับ ซึ่งจะล้อมรอบด้วยดาวที่มีตำแหน่งโดดเด่นตามหลักของโหราศาสตร์ไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวเกษตรมหาจักรมหาอุดราชาโชคนะครับ เป็นตำแหน่งที่เสริมมงคลต่อตัวของท่านเองครับ สามารถที่จะนำแผ่นนะครับมงคลชะตานะครับ บูชานะครับ ไว้ที่นะฮะหิ้งพระนะครับผมใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ หรือนะครับใส่กรอบบูชาได้นะครับ ใครสนใจนะครับให้อาจารย์เขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับ เพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ใครที่สนใจนะครับที่จะบูชาดวงชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะครับ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ ไลน์ แอส ไอ horomaster ครับ สวัสดีครับ คนที่เกิดนักษัตรเถาะนะครับ ประจำช่วงเดือนกันยายนนะครับ ปี สองห้าหกสาม นะครับ ชะตาชีวิตของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวผมมาบอกกล่าวให้คุณฟังในคลิปนี้นะครับ เอาละฮะ พื้นฐานดวงของคนที่เกิดนักษัตรนี้นะฮะ ถือว่านะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงของการ ตั้งมั่น ตั้งใจทำมาหากินมากพิเศษ คือจุดโฟกัสของคุณเนี่ยนะครับ มันจะไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานนะฮะมากเป็นสำคัญในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ บางคนบอกอาจารย์มีจิตใจที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆ อาจารย์คิดว่าดีไหม ในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับ อาจารย์ก็มองว่าอ่ะเป็นจุดจังหวะชีวิตที่ดี หรือเป็นจุดของการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ ขอให้คุณนั้นมีความพร้อมนะฮะมาก่อนแล้วนะคิดออกนอกกรอบนะครับ สิ่งนั้นจะส่งผลที่ดีนะครับ ต่อเรื่องของการทำมาหากินของคุณ และจะส่งผลที่ดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับความมั่งคั่งของคุณในอนาคต อีกประการสำคัญคือในดวงชะตาชีวิตดวงนี้เนี่ยในหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ย มันมีตำแหน่งที่จะมีคนมาเกื้อกูล ในเรื่องเกี่ยวกับการงานเกิดขึ้นนะครับ จะอยู่บริษัทเอกชน จะอยู่ข้าราชการนะ พื้นฐานดวงในห้วงระยะเวลาณปัจจุบันนี้ถือว่ามีมุมของความนะลงตัวที่จะมีคนนั้นมา support นะครับ มีคนนั้นมาเกื้อกูลคุณนะครับ ในช่วงปัจจุบันนี้ครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมของดวงชะตาชีวิตณจังหวะตอนนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ อย่างแน่นอนครับ อาจารย์ผู้ขอ การันตีอ่ะตรงจุดนี้มั่นใจว่าดวงของคุณกำลังจะโอเคขึ้นนะฮะ ส่วนในเรื่องเกี่ยวกับการเงินมันมีมุมที่ดีอยู่แล้วนะครับ ถึงช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ยังติดโควิดกันบ้างนะฮะ อาจจะอึดอัดก่อนหน้านี้แต่คุณนะที่เกิดนักษัตรนี้ก็ดีกว่าหลายๆคนนะครับ นะการเงินจะดีแบบค่อนข้างที่จะเป็นขั้นบันไดค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆในช่วงจังหวะตอนนี้ใครที่ติดลบมาก่อนในช่วงก่อนหน้านี้หลังจากนี้ไปก็มีช่องทางที่ได้ลืมตาอ้าปากมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะครับอาจารย์เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนนะต้องบอกอย่างนี้นะดวงเนี่ยชัดเจนว่ามันต้องมีอะไรฟื้นนะนะไม่ได้แบบมึนๆงงๆไปมากกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับส่วนเรื่องของชีวิตส่วนตัวล่ะเป็นอย่างไรบ้างตำแหน่งในเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองนั้นนะฮะสัมพันธ์ต่อดวงของคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะในช่วงปัจจุบันนี้แต่คู่ครองเนี่ยในช่วงนี้อาจจะพูดเยอะนิดๆหน่อยๆนะหรือว่านะอยากที่จะรู้ว่าคุณอยู่ไหนนะ บ่อยๆด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่รักอยู่ไหนอ่ะ นะวิดีโอคอลดูหน่อยสิอ่าที่รักอยู่ไหนอ่ะนะขอดู Google Map หน่อยสิอะไรแบบนี้นะส่ง location มาอะไรแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแปลว่าพื้นฐานดวงอ่ะอาจจะมีเรื่องแบบนี้นิดๆหน่อยๆถ้าใคร รู้สึกว่ามันเป็นมันไม่ใช่เป็นเรื่องแบบอ่ะชีวิตส่วนตัวมาเบียดเบียนชีวิตส่วนตัวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้ามีเรามีปัญหา เมื่อไหร่ก็ตามทีแฟนจะมาเกื้อกูลคุณในทุกๆเรื่องราวนะหาทางออกไม่เจอคิดอะไรไม่ออกอ่ะแฟนคุณจะคอย support คุณในช่วงปัจจุบันนี้อย่างแน่นอนครับขอให้สบายใจได้แต่นี่คือส่วนหนึ่งแหละของคำพยากรณ์นะฮะใครที่อยากที่จะปรึกษาอาจารย์ภู่เป็นการส่วนตัวดูดวงนะฮะหรืออยากจะเขียนแผ่นมงคลชะตาชีวิตนะครับก็สอบถามได้ที่ line at sign horomaster นะครับมีคำตอบแน่นอนเอาละฮะก็ขอให้คุณนั้นโชคดีมีความสุขและเราคงได้เจอกันใหม่นะครับในคลิปครั้งถัดไปสวัสดีครับ